Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ จริงๆ Podcast ตอนนี้เนี่ยบอกกับทุกคนตั้งแต่ต้น Podcast ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าค่อนข้างหนักใจพอสมควรนะครับสำหรับการอัด Podcast ครั้งนี้ครับ ด้วยหลากหลายเหตุผลเลยครับ เพราะว่าเรื่องวันนี้เนี่ยทุกท่านน่าจะเห็นจากหัวข้อแล้วนะครับ เวลาที่แบบเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นวิกฤต หรือว่ามีหุ้นตัวไหนก็ตามที่มัน ปรับตัวลงมาเยอะๆแล้วเกิดผลกระทบในวงกว้างในลักษณะนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะมีผู้เสียหายครับ แล้วหลายๆครั้งมันก็จะมีหลายๆเคสที่ผู้เสียหายเนี่ยเสียเงินเป็นจำนวนมากบางครั้งนะครับ บางเคสเนี่ยอาจจะเป็น เงินก้อนใหญ่ของเขาแล้วอย่างบางท่านนี่ก็คือแบบเกษียณแล้ว สูญเสียเงินลงทุนก้อนนั้นไปก็อาจจะทำให้ชีวิตเกษียณของเขา ที่วางแผนมาตั้งแต่ทำงานมาตั้งนานแล้วอาจจะเสียหายได้นะครับ ในอีกแง่หนึ่งก็คือพอเวลาในแง่มุมของผู้เสียหายเนี่ยผม ค่อนข้างเข้าใจเป็นอย่างมากนะครับว่า คนที่เสียหายจากการลงทุนจริงๆเนี่ยมันไม่สนุกครับมันเราถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อใครไม่ได้เจ็บหรือไม่ได้โดนเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ยเวลาเรามองย้อนเกมหลังไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าไปซื้อได้ยังไงหุ้นแบบนี้ของแบบนี้สินทรัพย์แบบนี้คุณไปถือได้ยังไงไม่รู้จักอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็โดนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นผู้เสียหายเองบางทีเราก็ไม่ได้เข้าใจในจุดนั้นแต่ผมก็เป็นผู้เสียหายมาในหลายๆเคสนะครับแต่ว่าบอกกับทุกท่านก่อนทั้ง OTO ที่ปรับลงมาเยอะทั้ง stark ที่เป็นข่าวดังมากแล้วก็น่าจะมี สิ่งที่พ่วงหลังจากนั้นอีกเยอะแยะมากมายที่น่าจะเป็นข่าวต่ออีกหลายเดือนเลยที่ทั้งเรื่องของ DSI ทั้งเรื่องการกระทำของกลต. ทั้งทางแพ่งทั้งอาญาต่างๆนะครับที่ต้องติดตามกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะไม่พูดเลยจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเคสของ stark เนี่ยเอาจริงๆนะครับการสร้างรายได้ปลอมการสร้าง inventory ปลอมการสร้างลูกหนี้ปลอมต่างๆขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้นมาในตลาดหุ้นของเรานะครับคือถ้าเกิดย้อนไปก็อย่าง Earth Energy จริงๆตอนที่ผมตามอยู่ช่วงเวลานั้นผมไม่แน่ใจว่าปีไหนปี 2017-2018 มั้งครับประมาณนี้ก็ ท่าแบบนี้เลยนะครับตอนที่แบบมีเคสเรื่องของหุ้นกู้เรื่องของอะไรเนี่ยแบบเดียวกันใกล้เคียงกันมากๆท่าเดิมมากๆนะครับแต่ว่า ก็จะเข้าใจได้ว่าถ้าใครเพิ่งเข้าตลาดมาก็จะตามเคส Earth ไม่ทันแล้วในช่วงเวลานั้นข่าว Earth ก็ไม่ได้แบบบูมขนาดนี้เพราะ Earth ตัวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดแบบ stark ครับมันระดับแบบเซ็ตนอกเซ็ตร้อยครับแต่ stark นี่มันคืออยู่ในเซ็ตร้อยแล้วก็มีนักลงทุนรายย่อยค่อนข้างเยอะนะครับทั้งหุ้นกู้เนี่ยหุ้นกู้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีคนที่ถือหุ้นด้วยนะครับแอบรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเคสนี้จริงๆในฐานะผู้คุมกฎอย่างทางกลต.แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเขาอาจจะค่อนข้าง conservative กับเรื่องนี้มากไปหน่อยกับ action ของตลาดด้วยนะครับคือผมไม่ได้บอกว่า หุ้นมหาชนหรือหุ้นที่เราซื้อขายกันเนี่ยเขาจะโกงไม่ได้มันจะเป็นบริษัทที่ไม่ดีไม่ได้นะครับแน่นอนว่า เงื่อนไขในการเอาบริษัทเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเราอยากจะทำบริษัทขึ้นมาจริงๆนะครับ มันสามารถเอาเข้าตลาดได้แต่ว่าเข้าแล้วจะยั่งยืนไหมเข้าแล้วจะมีนักลงทุนรายย่อยมาถือหรือเปล่ามันจะเติบโตได้ในระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นคนละเรื่องกันนะครับซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือการมีกฎระเบียบมีมาตรฐานออกมาแน่นอนเขามาตรฐานที่เขาสร้างกฎระเบียบที่เขาวางไว้เนี่ย มันไม่สามารถกันคนโกงหรือว่าคนที่มีเจตนาโกงได้ทั้ง 100% หรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยจะทำอะไรมันก็จะไม่โฉงฉางจะทำอะไรมันก็จะไม่ได้แบบ อยู่ๆหายไปเหมือนแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยคือมันจะทำขนาดนั้นไม่ได้มันจะต้องมีท่ามันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ช่องทางหรือลู่ทางในการโกงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงเดิมมันคล้ายๆเดิมมาโดยตลอดนะครับทั้ง GL ทั้ง Earth ในช่วงที่ผ่านมานะครับเวลาที่แบบพอมีเรื่องแบบนี้ผมรู้สึกว่า mindset ของทางกลต.เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรื่องนี้มันแบบเฮ้ยมันบูมมากเกินไปมันดังมากเกินไปความเชื่อมั่นตลาดทุนมันจะน้อยลงเดี๋ยวคนจะเข้ามาเทรดกันน้อยนักลงทุนรายใหม่จะไม่กล้าเข้านะครับผมรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยควรจะทำให้เรื่องนี้มันกว้างมากๆและทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาการลงทุนในหุ้นคุณต้องดูอะไรบ้างคุณต้องมีความรู้นะคุณไม่ใช่เข้ามาตามเห็นตามราคาแล้วก็วิ่งเข้าไปเหมือนแมงเม่าเข้ากองเห็นราคาวิ่งคือดีอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะครับเวลาลงทุนเราต้องมองอะไรดูอะไรอ่านงบอย่างไรเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากการอ่านงบการเงินเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ช่วยทำให้เรารู้อนาคตได้ทั้งหมดหรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็อาจจะมีแบบมีเอ๊ะในใจมีแบบ red flag ถ้าเกิดในภาษานักลงทุนเราจะเรียกว่า red flag นะครับว่าเฮ้ยประเด็นนี้มันแปลกๆมันฟังแล้วมันงงๆนะก็ต้องระวังหน่อยอะไรเงี้ยครับผมว่าเคสนี้น่าจะเป็นอีกเคสนึงที่อยากให้เขาปรับตัวระบบตัวกฎเกณฑ์แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าในฐานะผู้คุมกฎเนี่ยเขาควรป้องกันไม่ให้เหตุมันเกิดขึ้นแต่ถ้าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วควรทำให้เคสนี้มันใหญ่มากมันดังมากๆแล้วจนทุกคนรู้เลยว่าถ้าเจอคนมาทำมาโกงท่าแบบนี้อีกเนี่ย เราต้องรู้ล่วงหน้าแหละทุกคนต้องรู้แหละหรือถ้าเขาจะโกงอ่ะเขาจะไม่โกงท่าเดิมเขาต้องไปหาท่าใหม่ๆที่มันซับซ้อนมากขึ้นแล้วมันก็จะ develop ความรู้ทั้งตลาดไปเรื่อยๆแล้วพอทุกคนรู้ว่าท่า1โกงไม่ได้ท่า2โกงไม่ได้ท่า3โกงไม่ได้มันจะเริ่มโกงยากมากขึ้นแล้วคนที่ตั้งใจจะเข้ามาโกงครับมันจะยิ่งเข้ามายากมากขึ้นดังนั้นความรู้ของนักลงทุนในตลาดเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ เคสที่มันเกิดการโกงลักษณะนี้เจตนาขนาดนี้ละกันนะครับวันนี้จริงๆผมก็อยากจะมาแชร์ละกันนะครับว่า วิธีในการหา red flag ให้เจอละกันนะครับว่าเราจะหา red flag ได้ยังไงบ้างเพราะว่าอย่างเคสของ stark เนี่ยครับเอาจริงๆคือเขาตกแต่งบัญชีนะครับเขาตกแต่งทั้งยอดขายลูกหนี้ inventory สร้างรายได้ปลอมรายจ่ายปลอมขึ้นมานะครับแล้วก็ชัดเจนมากๆยิ่งชัดกว่านั้นอีกคือการใช้เงินระดมทุนไปผิดวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าในกรณีที่ถ้าเกิด ออกหุ้นกู้มาชุดหนึ่งระบุวัตถุประสงค์การระดมทุนแบบ1ไว้ และถ้าเกิดไม่สามารถทำแบบ1ได้จริงๆแล้วมันควรจะคืนเงินหรือเปล่า แต่ว่าในเคสเนี่ยคือก็ไม่ได้มีการคืนเงินใดๆนะ ผมรู้สึกว่าอีเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าจะ develop พูดคุยกันได้ว่า ถ้าไม่สามารถนำเงินไปใช้อย่างที่พูดคุยได้จริงๆเนี่ยมันน่าจะมีการเอาเงินคืนให้กับนักลงทุนที่ตั้งใจหรือเปล่า เพราะพอวัตถุประสงค์เปลี่ยนความเสี่ยงก็เปลี่ยน return ก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ แต่ว่าเคสเนี่ยต้องบอกว่าทั้งรายใหญ่รายย่อยโดนหมดนะครับเพราะแค่ตัวเจ้าหนี้อย่างเดียวก็เป็นหมื่นล้านแล้วนะครับทุกคนอย่างหุ้นกู้ก็5ชุดนะครับตัวที่รายย่อยซื้อกันแล้วก็จะมีเงินกู้จากสถาบันการเงินอีกก็ไม่น้อยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงแล้วกันคือต้องบอกว่าผมไม่ได้เข้า stark นะครับตั้งแต่ปีผมเห็นตั้งแต่ปี63 64แล้วแต่ว่ามันมีหลายอย่างมากเกินไปที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าจะโตมั้งแต่ว่าถามว่าใจลึกๆรู้สึกว่าตกรถไปรู้สึกนะครับแต่ว่าก็แค่วิเคราะห์แล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะโตนะครับต้องบอกกับทุกท่านก่อนว่าพอดแคสต์นี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นกูรูหลังเกมหรือว่าเฮ้ยทำไมคุณเคนไม่ออกมาบอกก่อนหน้านั้นล่ะทุกคนจะได้ไม่ไปลงทุนก็ นั่นแหละครับคือมันเลยเป็นสิ่งที่ผมลำบากใจนะครับแต่ว่า ถือว่าเป็น case study เป็นกรณีศึกษาแล้วไว้ในหุ้นตัวหน้าๆเคสตัวหน้าๆเนี่ยเราจะได้ เขาเรียกว่าไม่หลงเข้าไปซื้อหุ้นตัวที่มันมีลักษณะแบบนี้ละกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากให้ทุกคนก่อนจะซื้อหุ้นหรือจะลงทุนหุ้นใดๆก็ตามนะหรือจะซื้ออะไรก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้จักและรู้จริงในสินทรัพย์นั้นแบบจริงๆอะครับแบบรู้ว่าเราซื้อแล้วเรากำลังจะได้อะไรนะครับไม่ใช่รู้แค่บอกว่านักวิเคราะห์บอกไม่ใช่รู้แค่บอกเพื่อนบอกว่าดีแต่ว่า ถ้าใครเป็นผู้ชายผมชอบยกตัวอย่างว่าเวลาจะซื้อรถเนี่ยตอนที่ผมจะซื้อรถคันนึงเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าถ้าผม search ชื่อรถรุ่นนี้ไปใน Google เนี่ย10หน้าแรกทุกกระทู้ทุกบทความผมอ่านหมด YouTube ที่มีรีวิวหรือว่าคนที่ให้ feedback ต่างๆเกี่ยวกับรถรุ่นที่ผมสนใจผมอ่านหมดนะครับผมแทบจะรู้หมดเลยแทบจะรู้ด้วยว่าเฮ้ยระบบเนี่ยมันอย่างเช่นรถคันใหม่มันมีระบบอะไรอยู่แล้วกดปุ่มไหนเพื่อให้ได้ระบบอะไรมาตอนไป test drive ผมสามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องถามเซลล์ด้วยซ้ำว่าเฮ้ย การถอยจอดแบบ auto ต้องกดปุ่มไหน step เป็นอย่างไรแทบจะรู้มากกว่าเซลล์ขายนะครับจริงๆถ้าใครจะเป็นนักลงทุนผมอยากให้ใส่แบบความรู้สึกแบบนี้เข้าไปเยอะๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเงินที่เราหามาด้วยความยากลำบากเนี่ยมันแลกมาทั้งเวลานอนเวลากับครอบครัวสุขภาพพลังกายพลังใจต่างๆมาเพื่อแลกเงินมานะไอ้เงินก้อนนี้ที่เราอุตส่าห์ทำงานแลกมาเนี่ยจะใช้อะไรไปหรือแลกอะไรไปเนี่ยอยากจะให้ผมว่าอยากจะให้ละเมียดกับมันคิดกับมันนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าจะลงทุนหุ้นต้องรู้จักบริษัทนั้นให้ดีเลยครับถ้าอยากจะรู้จักบริษัทนั้นให้ดีผมว่าเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องอ่านงบการเงินเป็นดู business model เป็นนะครับเรื่อง2เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาศึกษาในการลงทุนหรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนมือเก่าๆแต่ว่ายังไม่เคยลงลึกเรื่องของงบการเงินหรือว่าอ่าน business model จริงๆเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่มีดีมากๆมันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายนะครับต้องใช้เวลาศึกษาส่วนตัวผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้อ่านงบทุกตัวในตลาดหุ้นแบบลึกทุกตัวนะครับผมจะอ่านงบประมาณสัก เรียกท่านตามตัวประมาณสัก50ตัวที่ผมสนใจและผมเข้าใจ business model มันจริงๆเรื่องนี้สำคัญมากนะครับทุกคน ถ้าเราไปอ่านงบของบริษัทที่เราไม่เข้าใจ business model จริงๆเนี่ย อ่านให้ตายก็ไม่เข้าใจครับไม่มีวันเข้าใจเลยอย่างหุ้นนะผมกล้าพูดเลยอย่างปตทเนี่ยครับผมอ่านหุ้นผมอ่านงบเขาไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าบริษัทลูกเขาเยอะมาก แล้วผมไม่ได้จบวิศวะหรือจบเคมีหรือจบอะไรลักษณะนั้นมาเลยทำให้ผมอ่านงบปตทผมปวดหัวนะครับแต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ปตทลงทุนไม่ได้นะครับแต่ผมแค่ไม่เข้าใจมันทั้งหมดนั่นเองแต่ว่าถ้าถามว่าปตทเป็นหุ้นที่ดีไหมดีแน่นอนนะครับมันเป็นหุ้นตัวใหญ่เป็นหุ้นพลังงานแล้วพลังงานแบบผูกขาดด้วยนะครับผูกขาดแบบเชิงนโยบายเชิงรัฐเลยยังไงก็ดีจ่ายปันผล2บาทตอนนี้หุ้นราคาประมาณ30ปันผล 6-7% ยังไงก็ดีครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองถ้าจะลงทุนหุ้นแบบนี้ผมจะไม่ลงทุนเยอะนะครับเพราะผมไม่เข้าใจว่าหุ้นมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นแบบสไตล์อสังหาริมทรัพย์หน่อยหรือว่าเป็นหุ้นสไตล์ที่แบบซื้อมาขายไป commodity หน่อยที่มันเข้าใจง่ายๆไม่ได้มีเชิงแบบ specialist มากๆเนี่ย พอเราเข้าใจ business model ต่างๆของมันมากขึ้นอ่านงบการเงินมันจะง่ายขึ้นครับเราจะเข้าใจว่ามันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอย่าง Stark เนี่ยธุรกิจเขาคือธุรกิจสายไฟถูกไหมครับธุรกิจสายไฟสายเคเบิลเนี่ยถ้าไปดูแบบเขาเรียก baseline ของอุตสาหกรรมเนี่ย margin มันอยู่ประมาณ 5-6% นะครับทั้งทุกคู่แข่งทั้งหมดอยู่ 5-6% แต่ margin ของ Stark ถึง 10 เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนนี้ถึงเก่งจังแล้วถ้าเกิดเราพอเราไปฟังผู้บริหารตอนพูดแล้วเขาตอบเรื่องนี้ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับมันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันตอบคำถามเราไม่ได้นี่คือ red flag เลยนะครับว่าเออมันแปลกๆนะมันฟังแล้วมันยังไงยังไงอยู่นะและยิ่งธุรกิจสายไฟครับผมเชื่อว่า จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าสายไฟบ้านตัวเองเนี่ย ใช้ยี่ห้ออะไร นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าสายไฟจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่สินค้าที่มีแบรนด์หรือมีมูลค่าทุกคนรู้แค่ว่าเปิดติดเป็นใช้ได้ใช้งานทนคือจบนะครับเพราะมันไม่มีแบรนด์มันก็จะแข่งกันเรื่องของราคาถูกไหมครับ พอพูดแบบนี้มันก็จะเป็นแบบ กูรูหลังเกมอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนช่วงปี63 64ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าพอราคามันวิ่งเสียดายไม่เสียดายแต่ก็ไม่ได้กล้าเข้าไปเทรดกับมันขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของรายได้นี่ก็สำคัญนะครับว่ารายได้ที่มาที่ไปเนี่ยมัน make sense ไหมบริษัทที่ดีมี growth กำไร growth ใช่ครับแต่ว่ากำไรที่ growth มาเนี่ยมันเป็นกำไรที่เติบโตแบบออร์แกนิกหรือเปล่านะครับคำว่าออร์แกนิกก็คือฐานลูกค้าขยายขายได้มากขึ้นรายได้กำไรมากขึ้นตาม margin ที่มีอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เข้าช่วง price war แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอารายได้เอากำไรแล้วกันนะครับไป take บริษัทอื่นๆแล้วก็ขยาย market share ตัวเองนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปดูอีกว่าการที่เขาเข้าไป take ในบริษัทอื่นๆพวกเนี้ยมันเป็นการ take ที่คุ้มเงินลงทุนหรือเปล่า take แล้วทำให้ margin เขาเพิ่มหรือเปล่า take แล้วทำให้สัดส่วนกำไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับอันเนี้ยสำคัญมากนะครับอยากให้เข้าใจ business model ก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับว่าเขาทำกำไรอย่างไรอย่างแบงก์ผมก็อ่านงบแบงก์รู้เรื่องนะเพราะว่าเคยอยู่สายการเงินทำงานธนาคารมาก่อนก็พอรู้อยู่เหมือนกันแต่ว่างบแบงก์อ่านนานครับมีความยุ่งวุ่นวายเรื่องของลูกหนี้อ่านยากนิดนึงเรื่องของแหล่งที่ปล่อยกู้เนี่ยเข้าใจยากนิดนึงนะครับก็ลงในอุตสาหกรรมที่เราเข้าใจนะหุ้นในตลาดมี 800-900 ตัวครับทุกคนเราไม่ต้องรู้จักทุกตัวก็ได้แต่เราต้องลงทุนในหุ้นที่เรารู้จักที่ดีที่สุดนะครับใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับจริงๆเรื่องของ สัดส่วนผู้ถือหุ้นก็สำคัญนะครับ สัดส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดไปดูจริงๆผมว่าถ้าเกิดผู้ถือหุ้นรายใหญ่น้อยมากแสดงว่ารายใหญ่เองยังไม่เก็บของก็ไม่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดรายใหญ่แบบเยอะมากแบบ 95% อย่างเงี้ยก็ไม่น่าสนใจนะเพราะราคาในตลาดมันขึ้นลงตามรายใหญ่แน่นอน อันนี้ก็เป็น red flag ตัวหนึ่งถ้าเกิดมันน้อยเกินไปก็ไม่ดีมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ผมคงไม่ได้มีmagic number มาบอกกับทุกคนนะครับว่าสัดส่วนผู้ถือหุ้นที่ดีควรเป็นเท่าไหร่นะครับ มันจะมีแบบ range ของมันอยู่ประมาณสัก ถ้าสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่สัก 40-70% ผมว่ากำลังสวย แต่ถ้ามากหรือน้อยกว่านี้ผมว่าอาจจะต้องดูลึกนิดนึงนะครับ ศึกษามันเพิ่มนิดนึงนะครับ อีกอันนึงผมว่าก็เป็น PE แหละครับ เป็นตัวเลขที่ผมว่าไม่หลอกใครนะครับ PE ที่เยอะไม่ได้หมายความว่าลงทุนไม่ได้ PE ที่ต่ำไม่ได้หมายความว่าลงทุนได้นะครับ แต่ว่าให้ดูประกอบว่า เปรียบเทียบกับเพื่อนๆในอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดPE มันแบบสูงกว่าค่าเฉลี่ยมาก เพราะอะไรทำไมบริษัทนี้ถึงเทรดสูงกว่าค่าเฉลี่ยได้ขนาดนั้น เขามีอะไรเหรอเขามีแบรนด์เหรอ เขามี secret sauce อะไรนะครับ ถ้าผู้บริหารตอบได้ไม่เต็มปาก ผมว่าหุ้นแบบนี้ลงทุนลำบากครับ อันนี้ผมพูดถึงแง่ลงทุนที่ถือเอา dividend เอาปันผล เอา capital gain นะครับ ไม่ได้เทรดสั้นๆ เอาตามกระแสที่แบบคนหายหรือปั่นหุ้นนะครับ เอาแบบลงทุนถือกันยาวๆหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ห้ามมองข้ามเลยนะครับทุกคน คือหนี้ครับ สัดส่วนหนี้ต่อทุน ถ้าหนี้ต่อทุนเยอะๆ แปลว่าเขาเลเวลเลทเยอะความเสี่ยงยิ่งสูงนะครับ แล้วถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาเจ้าของเจ็บตัวน้อยมากนะครับ คนที่เจ็บตัวคือเจ้าหนี้นะครับ ดังนั้นถ้า DE ratio สูงมากๆ ถ้าในเวลาถ้าเกิดเราเรียนกันเราบอกถ้า DE ratio สูงกว่า 2 ต้องระวัง ซึ่งเลขนี้ผมว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะปัจจุบันนะครับ ถ้าหุ้นตัวไหนที่ราคาไปแรงๆ DE สูงๆ อันเนี้ย red flag 2ตัวอย่างนี้คือผมแทบจะไม่เข้าไปถือแบบถือ แต่ถ้าเกิดเทรดอีกเรื่องนะครับ อันนั้นต้องดูกราฟประกอบด้วย ซึ่งผมว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะลงทุนเนี่ยก็เลี่ยงดูกราฟด้วยไม่ได้ ผมว่าดูประกอบก็ดีนะถ้าเกิดราคามันหลุดขึ้นมาหลุดทรงที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็ถือออกมาถือเงินสดก่อนแล้วค่อยกลับไปเก็บตอนมันทุกอย่างมันคลี่คลายก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็อยากให้ดูไว้ มันก็เป็นแนวทางในการดูแล้วกันนะครับ สัก 4-5 ข้อที่สามารถเห็นหุ้นได้ แต่ว่า ต้องฝึกดู ต้องฝึกฟังผู้บริหาร ต้องฝึกอะไรตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับไอ้เรื่องหุ้นจะโกงหรือไม่โกงอ่ะต่อให้เราดูดีแค่ไหนก็ตามนะครับผมจะใช้คำว่านักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อยแบบตัวเราๆที่เราไม่ได้เป็นนักลงทุนที่รายย่อยตัวใหญ่อย่างเงี้ยที่มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหาร หรือว่ามีconnection ของคนอื่นๆในอุตสาหกรรมที่แบบอารมณ์ประมาณว่าพอพูดถึงหุ้นตัวนี้ในอุตสาหกรรมเขาตัวใหญ่มากใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดไปถามเพื่อนๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน เขาก็น่าจะมีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรหรือรู้จักคนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างคือ ผู้เรื่องจะโกงหรือไม่โกงผู้บริหารสำคัญมากนะครับดังนั้นการที่เรารู้จักผู้บริหารด้วยก็จะดีขึ้นแต่ว่าผมเชื่อว่าผู้บริหารตัวย่อยๆแบบเราเนี่ย อาจจะเข้าไปคุยโดยตรงหรือว่าอาจจะไม่ได้มีconnection ในอุตสาหกรรมที่เราสามารถถามได้ละกันนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่แบบผมก็แอบดูนะครับดูทุกครั้งเลยคือ <laughs> แบบมันอาจจะดูวัดผลเป็นเชิงตัวเลขไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่า เวลาดูเนี่ยผมก็ต้องฟัง Opp Day ครับ Opp Day นี่คือสำคัญมากสำหรับนักลงทุนนะครับฟังครับแบบว่าฟังแล้วถูกจริตกับผู้บริหารหรือเปล่า เห็นหน้าตาผู้บริหารแล้วเราแบบถูกชะตาไหมอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะครับผมหลายๆครั้งผมไม่ได้ซื้อหุ้นบางตัวที่ดูดีมากเพราะผมไม่ถูกชะตากับผู้บริหารนะฟังแล้วแบบ พูดจาไม่เข้าหูเลยหน้าตาดูแล้วไม่ได้เลยครับอันนี้คือความรู้สึกนะครับแต่ว่าไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่ว่าพอดูแบบเคสที่มีเคสหลายๆเคสนะครับหน้าตาผู้บริหารนี่ออกมาทรงเดียวกันเลยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับอันนี้ทุกคนลองไปดูย้อนหลังนะครับว่าเคสหุ้นที่มีปัญหากับหน้าตาผู้บริหารนี่มันแบบ มันใช้ได้แบบแปลกๆเลยนะครับแล้วการพูดการจาเนี่ยเหมือนกันทรงคล้ายๆกันเลยนะฮะจริงๆนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าใครจะลงทุนในหุ้นต้องรู้จักเปิด Opp Day เสมอเสมอนะครับพยายามเปิด Opp Day ฟังพยายามฟังสิ่งที่ผู้บริหารไม่ได้พูดเพราะว่าถ้าเกิดเราฟังสิ่งที่ผู้บริหารพูดนะส่วนใหญ่สิ่งที่เขาเตรียมมานะครับก็จะเป็นด้านบวกฟังเขาพูดมากๆบางทีก็เคลิ้มนะครับฟังแล้วพอฟังแล้วเคลิ้มปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกว่าบริษัทดีไปหมดเลยนะครับเพราะว่าด้านแย่ส่วนใหญ่เขาไม่พูดของตัวเองหรอกครับผมเคยไม่ซื้อหุ้นตัวนึงเพราะว่าเคยมีเพื่อนผมคนนึงทำงานอยู่ที่บริษัทที่นึงแล้วผมถามว่าเฮ้ยบริษัทเป็นไงบ้างลาออกมาแล้วเปลี่ยนบริษัทบอกมันเล่าให้ฟังนะและแอบเหลาบริษัทก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ไม่ดีว่ะก็เลยไม่เอานะครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างถูกด้วยนะครับว่าไม่ได้ซื้อในวันนั้นก็ไม่ขาดทุนนะครับ ถามลูกจ้างเก่าถามคู่แข่งเขาถามเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้ข้อมูลอีกด้านนึงมาเสมอนะครับก็ลองถามลองฟังแล้วก็ฟังคอมเมนต์คนอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนเนี่ยจริงๆผมว่าเรามีโอกาสตัดสินใจผิดได้ตลอดเลยครับคือ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ได้สำหรับการเป็นนักลงทุนมาตลอด10ปีนะครับก็คืออีโก้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ bullshit มากเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆนะไม่อยากให้ทุกคนมีเลยเพราะว่า เราตัดสินใจผิดได้เสมอเลยครับแล้วต่อให้เราเก่งแค่ไหนข้อมูลเยอะแค่ไหน เราก็ตัดสินใจผิดได้ทั้งผิดที่ไม่ได้ซื้อและทั้งผิดที่ไม่ได้ขายทั้งตัดสินใจผิดที่ซื้อน้อยเกินไปตัดสินใจผิดที่ซื้อมากเกินไปมันมีเรื่องให้เราตัดสินใจผิดได้ตลอดนะครับดังนั้นบางทีการฟัง second opinion การฟัง third opinion จากบุคคลอื่นๆแล้วลองกลับมาคิดดูลองถอยออกมาดูถ้าเราไม่ได้ถือหุ้นตัวนี้อยู่เราจะมองหุ้นตัวนี้แบบเป็นกลางได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดหุ้นที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยคำถามพวกนี้มันจะไม่ค่อยเดามากซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราอยากได้หุ้นที่แบบ turn around หรือว่าเติบโตได้หลายๆเด้งเนี่ยในวันที่เราเข้าไปถือหลายๆครั้งมันก็จะมี red flag อยู่บ้างนะครับที่เราจะต้องติดตามแต่ว่าเวลาที่เราเข้าถือในหุ้นลักษณะที่เราลุ้นว่ามันจะมี growth กลับมาในปีหน้า2ปีหน้าเนี่ยต้องติดตามใกล้ชิดนิดนึงแล้ว red flag นั้นก็ต้องอย่าลืมว่าเฮ้ยมันมีประเด็นพวกนี้ที่เป็น issue อยู่นะครับต้องระวังอะไรในลักษณะนี้นะครับ จริงๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตลอด10ปีที่ผมดูหุ้นมาละกันนะครับแต่ว่าเรื่องของคริปโตอันนี้ยังไม่กล้ามาแบบ sharing กับทุกท่านเท่าไหร่ครับเอาตามตรงว่าอาจจะยังไม่ได้เซียนมากแล้วก็ผมก็ยังรู้สึกว่าตลาดมันยังค่อนข้างยังไม่ stable เท่าไหร่ยังมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แต่ละโปรเจกต์บางทีก็ขึ้นกับบุคคลมากไปก็เลยอาจจะยังไม่ได้แนะนำมากนะครับแล้ว เพิ่งโดนตัวใหญ่ๆมาด้วยแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้พร้อมจะมา sharing ตัวคริปโตนะครับแต่หุ้นเนี่ยผมว่าผมค่อนข้างเห็นภาพแล้วอยู่กับมันมาค่อนข้างนานนะครับก็เลยพอ sharing ได้ว่าเราจะป้องกันตัวเองจากเคสอย่างนี้ได้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายผมก็อยากจะฝากถึงผู้คุมกฎต่างๆนะครับว่า หน้าที่ของผู้คุมกฎจริงๆคือป้องกันอย่าให้เหตุเหล่านี้เกิดครับแต่ถ้าเหตุเหล่านี้เกิดมาแล้วคุณต้องตีให้มันดังที่สุดเพื่อให้นักลงทุนแล้วคนที่อยู่ใน ecosystem ที่ยังอยู่เนี่ย รู้เท่าทันกลโกงเหล่านี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องโกงแบบนั้นอีกครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีวิธีการดูหุ้นการคัดเลือกอะไรที่มันสามารถทำให้เราไม่ต้องไปเจอหุ้นแบบ stark หรือว่าหุ้นแบบ Earth หุ้นแบบ GL ในอดีตที่ผ่านมาหรืออย่าง IFEC ที่ผ่านมาในตลอดช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาที่นักลงทุนเราเจ็บปวดกันเนี่ยครับก็อยากจะให้ sharing กันนะครับว่ามีวิธีดูยังไงคือบางทีผมอาจจะยังไม่เคยใช้วิธีนั้นดูแล้วพอเอาวิธีของทุกท่านไปดูเนี่ยแล้วผมเฮ้ยเอ๊ะขึ้นมาหรือว่าแบบ enlighten ขึ้นมาได้เลยว่าเฮ้ยวิธีนี้ก็ดีนี่หว่าเราคัดกรองหุ้นด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันนี่นะแล้วถ้าเกิดผมคิดว่ามันเจ๋งดีผมอาจจะเอามาพูดในพอดแคสต์หรือว่ามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนคนอื่นด้วยจะได้รอดในตลาดนี้นะครับเพราะผมเชื่อว่าการลงทุนยังไงก็เป็นเกมระยะยาววงเล็บมากนะครับแล้วการที่จะทำให้พอร์ตเติบโตได้เราต้องอยู่ในตลาดไปนานแล้วพอยิ่งอยู่ไปนานๆนะครับเราก็ต้องเจอหุ้นเหล่านี้อีกในอนาคตแน่นอนนะครับแล้วถ้าเรามีแบบ red flag ขึ้นมีสัญญาณเตือนที่มากขึ้นจนเราไม่ต้องไปถือหุ้นเหล่านี้ได้มันพอร์ตการลงทุนเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆด้วยละกันนะครับยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันแบบมีเหตุมีผลแบบเคารพซึ่งกันและกันนะครับอย่าคอมเมนต์แดกดันกันหรือว่าโชว์กูรูหลังเกมขนาดนั้นนะครับมันมีผู้เสียหายมันมีคนเจ็บปวดจากเคสแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็ โดนจริงๆโดนเข้ามาจริงๆมันตลกไม่ออกเลยครับ สุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ